เพลงครับเตรียมเพลงมาอย่างดีเลยครับ
อ่ะฉลองให้กับตันอเมริกา Brave New World
อ่า
ใช่ครับกัปตันอเมริกาคนใหม่ครับผม
เออ
ตัวร้ายคนใหม่ด้วยครับ
เดี๋ยวแล้วเข้าใหม่ด้วย
ไม่ทักครับ
ค่ะ
เราเป็นแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
ไปนะฮะ
เราเป็นแฟนของ
ยังไม่มีแฟนครับ
โอ้ ออกตัวเอง
แฟนหนังแฟนหนัง
แฟนหนังอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ออกตัวเองนะ
แฟนกับตันอเมริกา
อ๋อใช่ใช่เป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วครับ
อันนี้เขาเรียกร้อนตัวอันนี้เขาเรียกร้อนตัว
แฟนมาเวลอยู่แล้วครับ
ก็ดีถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเนาะเออ
ใช่เลยครับใช่
อ่าวิ่งเพื่อ
ก่อน
ครับ
สุขภาพ
ก่อนหนังมันจะฉายอาทิตย์หน้า
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะฝากบอก
ค่ะ
<laughs> ฝากหนังกัปตันอเมริกา Brave New World ด้วยครับผมเป็นหนังแบบว่าจักรวาลใหม่แล้วครับผมอันนี้ของมาเวลครับผมฝากด้วยครับ
ครับ
ค่ะอ่ะแล้วจักรวาล TIMETHAI ล่ะคะ
ครับ แล้วจักรวาลทำไทยล่ะคะ
แต่ว่า
ไม่มีแฟนจริงเหรอคะเนี่ย
วาเลนไทน์จะวาเลนไทน์แล้วนะ
สัมภาษณ์ทุกแมตช์ทุกรอบ
ดีแล้วครับอยู่คนเดียวดีกว่าฮะจ่ายตังค์ให้ตัวเอง
มีแฟนก็ดีนะธามไท
รอพี่
ไอ้
อ่า
ต้องกี่คนถึงจะดีพี่
อุ้ย
แฟนคลับที่เยอะมันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับพี่ครับใช่
อ่าไม่เหงา
อันนี้คือ
เลยนะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาครับ
ค่ะ
โสดสนิทเลยเหรอตอนนี้
สบายดี ใช่ครับสบายดีครับผม
คนคุยก็
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
ไอ้นะ
มีวิธีคลายเหงาไหมคะ
พูดได้เหรอฮะ
มันจะถึงขั้นไหนหรอจะได้ขึ้นจะได้ขึ้นเรทถูก
กูกลัวกลัวอ่อนไม่ได้ครับผมมีบ้างครับอยู่กับเพื่อนครับใช่ครับไปกินข้าวกันอะไรกับเพื่อน
กลุ่มเพื่อนที่อยู่ประจำมีใครบ้างคะเพื่อน
โอ้โห พูดชื่อมานี่คือลังแตนเลยนะฮะนี้
มาค่ะพร้อมฟัง
แก๊งหนวดหนวดทุกคนนะครับน่าจะรู้จักครับ
เออก็คือ
แก๊งเพื่อนที่อยู่ใน เอ็ม วี ใหม่ของผมนะครับอ่าใช่
ใช่
ซึ่งก็โสดบ้างไม่โสดบ้าง
โสดบ้างไม่โสดบ้าง
เขาบอกว่ารวมชาย
เขาเขาบอกว่าไม่โสดบ้างเหรอฮะอันนี้
ไม่รู้เอ่ยไปอย่างนั้น
เขาได้คุยบอกโสดหมดนะฮะ
เอ้
รอ
ย
อันนี้คือเช็ค เช็คมาแล้วว่าโสดหมด
อ่าก็ใช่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 ครับโสดครับ
กล้าพูดไหม
เพลงใหม่มันคือไงคะขายอะไรเอ่ย
ไม่อยากให้เป็นเขาครับ
ไม่อยากให้เป็น
คือเราอยากบอกอะไรใคร
เพลงชื่อไม่อยากให้เป็นเขาฮะ
อยากบอกอะไรใครหรือเปล่า
เป็นทะเลดีกว่าไม่มีครับคือ
โอ้โห ชอบศูนย์มาก
ไม่อยากบอกแฟนๆใช่ไหม
ต้องการต้องการสื่อว่าอะไร
อะไรครับ
ต้องการสื่อว่าอะไร
ต้องการสื่อว่าเหมือนแบบว่าเราแอบรักคนที่เราแบบรักไม่ได้ไงอะไรแบบนั้นครับคือแบบว่าสมมติ เพื่อนเราคนที่รู้รู้จักเราเนี่ยมีแฟนคนนึงแล้วเขาสวยมากเราบอกเฮ้ยเคยชอบคนนี้มากแต่ดันมาเป็นเพื่อนเป็นแฟนเพื่อนเราแล้วไงเฮ้ยโอเคจบแล้ว
ไม่ได้มา
อะไรประมาณนี้
inner มันแปลกๆนะ
จากประสบ
inner เหมือนเรื่องจริงอ่ะ
โอ้ไม่มีหรอกครับใครจะไปทำแบบนั้นครับไม่มีหรอก
แสดงว่าประสบการณ์จริงไม่มีแบบนี้ไม่เคยมีแบบนี้
ใช่ครับยังไม่มีครับ
อ่ะแล้ว feel การ
ใช้คำว่ายังอ่ะ
แล้ว feel การร้องมันแบบยังไงอ่ะในเมื่อเราไม่แบบไม่
เราไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เราเราเออเราอิน
ไม่เคยมี feel แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือ
เราใช้ inner ไหน
inner มันจะได้
พอดีเรามันเป็นศิลปินมืออาชีพครับ
ไอ
ไม่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นใช่
เราเก่งอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วเอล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 เพลงนี้ได้เห็นไหมคะ
เราต้องพักเอวบ้างตอนนี้เข่าช้ำหมดแล้วครับลองพักเอวดูสักเพลงหนึ่งฮะแต่ทุกวันนี้เดี๋ยวก็จะมีเอวอีกฮะตอนนี้เดี๋ยว
เออ
หลังจากนี้จะมีเอวอีกฮะ
วันนี้ใช่ไหม
เพราะพอกลายเป็น
ฟัง
signature ของเราแล้วพอใครแบบเออเพลงธามไทแล้ว
ปล่อยแล้ว
เขาไม่ได้ฟังเพลงด้วยซ้ำครับผมว่า
เขาดูเอว
ใช่ครับ
จริงเหรอ
อืม
เวลาโชว์มีไหมคะเวลาที่แบบไปโชว์แล้วแบบสมมุติเราไม่ไม่ร้องเพลง
เขาจะยกกล้องมาตอนเพลงเดียวเลยครับแล้วตอนแล้วตอนจังหวะเดียวด้วยครับไม่ใช่เพลงเดียวแค่จังหวะเดียวของเพลงนั้นด้วยครับใช่
มัน signature
เคยเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากให้ธามไทแบบว่าเต้นกับใหม่พัชรีอ่ะ
อุ้ย
เป็นไปได้ไหม
มีโอกาสไหมคะค่ะ
ยากเหมือนกันครับแต่กลัวสู้เขาไม่ได้สิ
เออ หรอ
อุ้ยแต่เราเวลา
ระหว่างเรากับเขาใครเอวเดียวกัน
โอ้ยต้องลองครับ
เฮ้ย
หมายถึงลองมีงานด้วยกันครับผม
อ๋อ
อ๋ออ้าวหมอลูกหมอลำเราก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พร้อมพร้อมเสิร์ฟ
มีเป็นลำเอ้ยพร้อมลำเหมือนกันครับ
ก็สิบแปด
ออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้อ่ะเออ
ออกไม่ได้เลย
อะไรอ่ะไลฟ์สดกันอยู่ดิ
โอ้แย่แล้ว
ไม่แต่แต่ปีที่
เออ
เป็นตัวเองเกินไปหน่อย
ผ่านมาก็แบบว่าเอวเราก็สึกสึกหล่อบ้างไหมคะ
ใช่ครับแต่ก็
เพราะว่า
เขาฟิลหมดแล้ว
มีมีมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับมีช่วงรักษาด้วยเหมือนกันครับ
รักษาเอว
อะไร
เอ้ยรักษาเอวเหรอ
ต้องรักษาเอวเลยเหรอ
รักษาร่างกายสุขภาพเสียงอะไรเงี้ยครับใช่
ไม่พี่ถามถึงเอวอยู่ว่าแบบว่าเราใช้มันเยอะอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่ามันต้องปวดบ้างมันต้องแบบเคล็ดบ้างอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ แต่มีบ้างครับแต่ว่าในเมื่อเราทำสิ่งที่เราชอบ
เออ
มันก็ต้องต้อง
หมายถึงการเต้น
ต้องทำ
ก็ต้องยอมแลก
หมายถึงการเต้น
การเต้นครับการเต้นครับพูดถึงการเต้นมาตลอดเลยครับเนี่ย
พวกพี่ก็หมายถึงการเต้นนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราอย่าร้อนตัวอย่าร้อนตัว
ค่ะ
นี่คือกล้องซูมคือเลิกลักใช่ไหมเลิกลักจัด
สรุปวาเลนไทน์ก็คือทำอะไรเอ่ย
เหงาเหรอคะ
เป็นไทยทำงานครับอยู่กับวงอยู่กับเพื่อนครับ
ที่ไหน อยู่กับเพื่อน
อ้าวแล้วพอเราทำงานเราต้องเจอคนที่เขามาไปเป็นคู่แบบ
มากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่จี๊ดมั้ง
อ๋อถ้าถ้าจี๊ดก็ก็ด่าเลยครับตอนนั้น
เนาะ
ต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ
อ่า
มาฟังผมเนี่ยมันมีเพลงอะไรให้หวานเนี่ย
เออเรามีไหมมีไหมแบบว่าสมมติถ้าเจอเราอยากร้องเพลงอะไรให้
อันนี้
ผมอยากร้อง มีอะไรไหมที่ลืมบอกให้เลยครับผมเพลงแรก
โอ้ ย
ให้มันเลิกกับวันนั้นแหละฮะ
โอ้ย
ไม่แล้วไม่คิดจะมีเพลงรักกับเขาบ้างเหรอชีวิตเรา
ฮะ คือมันยังไม่มีอะไรพี่มันก็เลยยังแต่งไม่ออกเลย
ไม่แต่ตอน
อันนี้กับ
อ่ะพี่ลองคิดดูสภาพผมร้องเพลงรักใครจะเชื่อผมในสภาพแบบ
เธอมีความรักเธอ
เอ้ามันต้อง
เนี้ย
เอาก็ได้
มี
ไม่
หรอ
เนาะก็มี
ตอน
เออ
ก็มี ลอง
ตอนเธอ
ก็มี
ดูลองดู
มีความรักเธอก็ดูเป็นคนข้างรักไง
เออ
อ๋อหรอดูมันคลั่งเฉยๆมากกว่าฮะไม่น่าคลั่งรัก
อ๋อ
แล้ว
บ้าคลั่ง
กะว่าจะโสดไปอีกนานไหมคะ
เรื่อยๆเลยครับยัง happy อยู่
แฮปปี้กับชีวิตโสดอยู่
ใช่ใช่ใช่
สาวๆเสียดายอะสิ
ไอ้นะ
สาวๆเสียดายอะ
อ๋อไม่ต้องเสียดายครับลองดูลองลองดูมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
hap happy มากไหมกับชีวิตโสด
อะไรนะครับ
happy มากไหม
แฮป
happy มากไหม
happy มากเอา happy มากเลยครับ
เออ
ค่อนข้างครับ
ค่อนข้างเยอะด้วย
ความ happy เราค่อนข้างเยอะเพราะเราอยู่คนเดียวเรารักตัวเองครับผม
อ้าวแล้วมีคนเข้ามาไหมคะ
ตอนนี้ช่องปิวหมดแล้ว
ไอ้นะ
ช่องปิวหมดแล้วไลฟ์สด
นี่คือมีอยู่เรื่องเดียวเลยนะเนี่ยตั้งแต่พูดมาเนี่ยสาระนี่คือแน่น
แต่ก็ไม่ได้เข็ดใช่ไหมที่ยังไม่มีแฟนเพราะไม่เกี่ยวกับเข็ดกับความรักอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไม่เข็ดครับ คนที่น่าจะเข็ดคือฝั่งเขาอาจจะเข็ด ฝั่งผมไม่น่าเข็ด
โอ้ยทำไม
แต่มีคนอยากท้าทายระบบเราไง
เออมีคนเข้า
ไอ้นะฮะ
เอออยากท้าทายระบบ
มาเยอะไหมคะ
เออ
มีครับลองได้ครับ
มันมันจะ
แต่เธอไม่เปิดไง
เปิดใจไม่เปิดตัวครับผม
เออ
เอาล่ะพี่ก็พูดเอาล่ะ
เพลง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 ผมเพลงที่จะร้องเมื่อต่อไปนี้ครับใช่
เพลงใหม่เหรอ อ๋อ
อะไรนะแสดงว่า
อะไรนะเปิด
แล้ว
เปิด
อะไรนะ
ช่วงนี้เปิดใจ
ใจไม่เปิดตัวครับเปิดใจเปิดตัว
แล้วช่วงนี้เปิดอะไร
อ้าว
เปิดใจครับเปิดใจนี่คือกะให้แบบกะให้ปิวหมดเลย
สาวๆเข้ามาจีบได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
มีมีไดเรกมีอะไรมาไหม
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลยครับ
ลูกปล่อยมีเยอะเหรอ
แปลกแปลกจังเลยเหมือนเขาเหมือนเขาเริ่มกลัวแล้ว
ต้องการไหม ต้องการไหม
ลองดูครับลองมีดูฮะอันนี้รบกวน
อ้าวแสดงว่าพอช่วงที่มีเข้ามาเราตอบเขาไปยังไงทำไมเขาถึงโทรมา
เออน่าน่าจะตอบว่ามีห้าร้อยให้ยืมไหมครับว่าเขาน่าจะเลยไปเลย ก็อยากหาคนมีฐานะนิดนึง
หรอ
เราไม่ได้หามิตร
แล้วมันมิจฉาชีพ
เออ
ครับผม
ให้ทักมาจีบเนาะ
นี่คือสัมภาษณ์ได้ไหนฮะนี่คือ
ได้
อ๋อได้เหรอมีมีอะไรบ้างฮะอันนี้
ได้ รวยด้วยแต่ละเราด้วยไง
แล้ว
อุ้ย
สัมภาษณ์มา
ตายแล้วนี่คือสาระที่มากสุดผมจะให้ได้แล้วครับตอนนี้ สรุปงานเลยนะ กับ Brave New World ครับผม
เออ
ครับผม
อ่ะขอบคุณอ่ะเพลง
เออ
ไหนเลย
เอาหมดเพลงโปรโมท
ฝากเพลงหน่อย
โปรโมทไปไปฟัง
เพลง
เธอ
เพลงไม่อยากให้เป็นเขานะครับก็
ที่ไหนอะไรยังไง
อืมเพิ่งปล่อยเมื่อไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ก็ติด trending แล้วนะครับ
มันฮอตอ่ะ
คือเราก็ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันดังอะเนาะ
เจ็บจี๊ด ไม่อยากจะคุยว่าเพลงมันมาเลยครับตอนนี้
ดูยังไงคะช่องทาง
มาเลยฮะ YouTube ครับแล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มครับผมไม่อยากให้เป็นเขาครับ
โอเคโอเคโอเค
เนื้อปากแล้ว
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับอยากจะขอ
ไปค่ะ
ตามธรรมชาติเหรอฮะ
มองตรงมองตรง
มากับตันเรือที่มาโปรโมท
เอาโปรโมทเอง
เพลง
ได้ไหม
TIMETHAI ไม่ต้องมาไม่ต้องยืน ไป
เดี๋ยวเต้นออกไปเลยนะ
อุ้ยเดือนละสิบห้าโชว์อะพี่
อืม
หลังคนหักได้แล้วอะ
มีเอวสำรองเนาะ